สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสระเอ สระเอ อ่านออกเสียงว่า เอ
เอ
วิธีการเขียนสระเอนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ เราจะเริ่มเขียนจากหัวไปหาหาง โดยเริ่มเขียนจากวงกลม แล้วลากขึ้นนะคะ ต่อมาคุณครูมีเพลงสระเอนะคะ ให้นักเรียนได้ลองฟัง และสังเกตคำที่ประสมด้วยสระเอในเพลงนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
สระเอ ออกเสียงยังไง จำง่ายๆ ออกเสียงเอเอ อยู่หน้าพยัญชนะเรื่อยไปไม่ไขว่เขวพวกเราชอบสระเอฮาเฮจริงๆ ทะเลมีคลื่นเฮกล่อมไกว แสนสบายเมื่อนอนในเปล เวลาดูปูทะเลเดินโซเซ ต้องยิ้มเพลปูเดินขาเกเปไปมา เด็กๆไม่โยเย เวลามาทะเล ได้นอนเคเกใส่หมวกเกทั้งวัน เอาทรายมาเทก่อเจดีย์กัน สนุกสนานสวนเสทะเลเฮฮา
เอาละค่ะ เพลงก็จบไปแล้วนะ สระเอนะคะ จะต้องเขียนอยู่ที่หน้าพยัญชนะต้นเสมอ เรามาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอกันดีกว่าค่ะ โดยคุณครูนะคะจะแบ่งออกเป็นอักษรสามหมู่นะคะ เริ่มต้นที่อักษรกลางค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ กอไก่ประสมกับสระเอ อ่านว่ากอเอ เก จอจานประสมกับสระเอ อ่านว่า จอเอเจ ปอปลาประสมกับสระเอ อ่านว่า ปอเอเป บอใบไม้ประสมกับสระเอ อ่านว่า บอเอเบ ตอเต่าประสมกับสระเอ อ่านว่า ตอเอเต ต่อมาเป็นอักษรต่ำนะคะ คอควายประสมกับสระเอ อ่านว่า คอเอเค สอโซ่ประสมกับสระเอ อ่านว่า ซอเอเซ งองูประสมกับสระเอ อ่านว่า งอเอเง พอพานประสมกับสระเอ อ่านว่า พอเอเพ ทอทหารประสมกับสระเอ อ่านว่า ทอเอเท ต่อมาเป็นอักษรสูงนะคะ เมื่อนักเรียนประสมคำอักษรสูง เสียงของคำจะมีระดับเสียงที่สูงขึ้นกว่าคำก่อนหน้านี้นะคะ ขอไข่ประสมกับสระเอ อ่านว่า ขอเอเข ผอผึ้งประสมกับสระเอ อ่านว่า ผอเอเพ หอหีบประสมกับสระเอ อ่านว่า หอเอเห สอเสือประสมกับสระเอ อ่านว่า สอเอเส ถอถุงประสมกับสระเอ อ่านว่า ถอเอเถ เอาละค่ะ เรามาลองทายคำกันนะคะ นักเรียนสังเกตรูปภาพนะ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพของอะไร ให้นักเรียนเลือกคำตอบด้านขวามือนะคะ นักเรียนคิดว่าคำตอบข้อนี้คืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้นะ คำตอบคือ ขอ เอ เข ข้อต่อไปนะคะ อ่านักเรียนลองสังเกตนะคะ คุณตา เดินเป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้คำตอบคือ ซอ เอ เซ ข้อต่อไปนะคะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ ทอ เอ เท ข้อสุดท้าย อ่า นักเรียนตอบอะไรกันบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้คำตอบก็คือ กอ เอ เก เอาละค่ะ นักเรียนทุกคน เก่งมากๆเลยนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและฝึกอ่านคำกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ